เรียนท่านผอ.เผชิญกุลรัตน์ครับ ประธานเครือข่ายลำดวน ท่านแขกผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้ก็เป็นวันอีกวันหนึ่งนะครับที่ทางท่านนะครับ แต่วันนี้ที่เราเห็นอยู่บนเวทีเพียงท่านเดียวนะครับ ท่านอาจารย์สุดาวีปัฏฐามังนะครับ ก็รู้สึกใจหายครับ เพราะว่าคุณครูยังสวยอยู่เลย ถ่ายรูปเมื่อกี้เห็นผอ.ทางโรงเรียนพรมสตึงว่าไม่รู้คนไหนเกษียณครับ
เงยหน้าหน่อย
เพราะสวยกว่าคนที่
<laughs>
หัวหน้าส่วนราชการ ญาติของ คุณครูผู้เกษียณ ซึ่ง และที่สำคัญก็คือ ท่านผู้ปกครองจาก หมู่บ้านในเขตบริการของโรงเรียนดรุณวิทยากร ลูกหลาน ที่มาร่วมงานสำหรับงานเกษียณอายุราชการของ คุณครูทั้ง3ท่านที่ทางโรงเรียนดรุณวิทยากรได้ จัดให้สำหรับวันนี้ ก็ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่เมื่อวานนี้ ทางสำนักงานเขตพื้นที่การประถมศึกษาสุรินทร์เขต1ได้จัดให้กับคุณครูทั้ง จังหวัดสุรินทร์โดยเฉพาะเขต1จำนวน257
โรงเรียนอนุบาลลำดวนครับ เป็นตัวแทนครับ
อ่ะ หมอน สวัสดีครับสวัสดีครับ
งานการค่อยไม่เสร็จเลยนะ